สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับ วันนี้ผมจะพานั่งรถไฟสายใต้ยามค่ำคืนครับ โดยวันนี้ผมโดยสารขบวน 39 นะครับ แล้วก็ พาชมนะครับ จะมีขบวน 86 ขบวน 170 นะครับ Southern Train at night number 3986 and 170 ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 7 ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช 2566 ครับ ผมโดยสารขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลราง ที่ 39 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานี Special Express Number 39 from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to สุราษฎร์ธานี ขณะนี้นะครับ โดยสารมาได้สักพักนะครับ ขบวนรถนะครับก็วิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ซึ่งทางรถไฟสายใต้ในปัจจุบันตอนนี้ที่รถด่วนรถเร็วใช้นะครับ ก็ ใช้การเปลี่ยนขึ้นมาวิ่งข้างบนแล้วนะครับ โดยเส้นทางนี้นะครับก็จะยกระดับนะครับไปเรื่อยๆ จนถึงสถานีบางบำรุเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางเส้นนี้นะครับก็จะยาวไปจนถึงชุมทางตลิ่งชัน ซึ่งรถไฟทางไกลเนี่ยครับก็วิ่งร่วมกับรถไฟฟ้านะครับสำหรับบรรยากาศตอนกลางคืนก็ผ่านไปหลับไปเต็มตื่นนะครับ ตื่นมาอีกทีอยู่ทางคู่แถวช่วงเขาเต่าประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ขบวนรถที่สวนนะครับ เป็นขบวนรถ รถเร็วที่ 168 นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ทีนี้ เดี๋ยวขบวนถัดไปครับเป็นจังหวะที่ผมเข้าห้องน้ำพอดีครับเราแบบดูเปิดดูเวลาพอดีเลยมีรถไฟจะวิ่งสวนมาขณะนี้เวลา 3:09 นาทีนะครับ ก็ตี 3 9 นาที เราอยู่บริเวณใกล้ๆกับสถานีทุ่งมะเม่านะครับ เกือบจะถึงแล้ว รถด่วนขบวนที่ 86 นครศรีธรรมราช กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ Express Train Number 86 นครศรีธรรมราช to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับ ข้อดีของทางคู่นะครับก็จะเราจะเห็นว่ารถไฟนะครับสามารถวิ่งสวนกันได้โดยไม่ต้องรอหลีกนะครับ ซึ่งทางคู่ในสายใต้นะครับ ก็มีการเปิดใช้ชั่วคราวนะครับ ในช่วงเส้นทางช่วงเขาเต่าจนถึงประจวบคีรีขันธ์นะครับช่วงเส้นทางช่วงนี้นี่เองนะครับ ซึ่งถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ก็หวังว่าต่อไปก็คงจะเร็วขึ้นนะครับ 3:27 นาทีครับ เราก็มาถึงสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมก็ลงการโดยสารจากที่นี่นะครับ อันนี้นะครับ รถดีเซลรางคันนำนะครับหมายเลข 2531 นะครับ เป็นแดวูนะครับ แล้วก็
Attention please. The arriving train is the rapid train number 170 from Yala to Krung Thep Aphiwat.
แน่นอนนะ ครับว่ามีขบวน รถ ต่อหลีกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ 3:29 นาทีนะครับ รถเร็วขบวนที่ 170 ยะลา
Passengers are traveling on this train.
กรุงเทพ อภิวัฒน์ครับ เขาได้จอดรออยู่ทางทิศใต้ของสถานีประจวบคีรีขันธ์อยู่แล้วนะครับ
Please kindly board on platform number 2. Thank you.
ก็ เลยเป็นเหตุที่ขบวน 39 จอดอยู่ทางหลีกนะครับ Rapid Train Number 170 from ยะลา to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับ ก็จะหลีกกันที่นี่เลยนะครับ ส่วนขบวน 170 เองเนี่ยก็มีกำหนดการจอดอยู่ที่สถานีประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ รถจักรทำขบวนนะครับเป็น GA หมายเลข 4524 นะครับ ก็อันนี้ผมมาพากคลิปที่หลังเลยทราบเร็วนะครับ ไม่ใช่ตาดีอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยว มารับชมกันครับขบวน 170 ค่อยๆชะลอเข้าสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วครับ สำหรับขบวน 170 นะครับ ตอนนี้ก็รับส่งผู้โดยสารแล้วก็มี
โปรดทราบที่นี่สถานีประจวบคีรีขันธ์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระ
พวกสินค้าสัมภาระขึ้นที่ ตรงตู้สัมภาระด้วยนะครับก็จอดสักพักหนึ่งครับ แล้วก็นี่นะครับ เวลา 3:34 น.ครับ ขบวน 170 ก็ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถครับออกจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ โดยที่ขบวน 39 เนี่ยก็ยังจอดรออยู่ในสถานีครับ ซึ่งดูจากเวลาแล้วนะครับ ก็คาดว่าขบวน 39 ครับจะรอหลีกขบวน 84 ขึ้นตามหลังมาครับ ตอนนี้อยู่วังด้วนนะครับ ต่อนะครับ ก็ ส่วนขบวน 170 ออกเดินทางต่อไปนะครับ ดูแล้วก็ มีตู้ปรับอากาศมา 3 ตู้เลยครับ ตอนนี้ ลากริ้วขบวนมา 11 คันนะครับ ขบวน 170 ออกเดินทางแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆประมาณ 5 นาทีนี้นะครับ ก็ พอดีไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ ก็ ไว้มีโอกาสจะ ถ่ายมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับนะขบวน 39 ไกลๆนะครับนี่